สวัสดีค่ะ เรามาพบกันกับ ช่องอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนนะคะ จะมาดูกันว่าวันนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณประจำวันที่ 22 กรกฎาคม 2568 นี้นะคะ มาดูกันว่าวันนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณ ได้ไพ่9ไม้เท้านะคะ ก็บอกได้ว่าวันนี้จะมีความรู้สึกว่าเหนื่อยล้าหน่อยนะคะ แต่ในความเหนื่อยล้าของคุณเนี่ย มันผ่านการทำอะไรหลาย ๆ อย่างมาเยอะแล้วดังนั้นแล้วเนี่ยการที่ทำอะไรหลาย ๆ อย่างมาเยอะแล้ว มันมีความเหนื่อยล้าอยู่บ้าง ก็ขอให้มีการพักผ่อนให้ดีนะคะ ในสิ่งที่คุณได้ทำนี้นะ คุณทำไปแล้วทุ่มเทไปมันเสียหายไหมไม่นะ มันมีความรู้สึกว่าทำให้คุณก้าวหน้าไปได้ไกลมากขึ้นนะคะ พอคุณก้าวหน้าไปได้ไกลมากขึ้นแล้วความสำเร็จของคุณก็รออยู่นั่นเองนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ อย่าใจดีเกินไปนะคะ จนทำให้ ตัวคุณนะเสีย ความเป็นส่วนตัวนะคะ เสียเปรียบกับคนอื่นด้วยนะคะ ดังนั้นแล้วก็ขอให้สร้างทีมงานให้ดีนะคะ และดูแลตัวเองให้ดี ถ้าเกิดรู้สึกว่าไม่ไหวนะคะ ให้บอกหัวหน้านะ ให้บอกหัวหน้านะคะ บอกคนที่มีระดับที่สูงกว่านะคะ เขาจะได้ช่วยเหลือให้คุณ ผ่านพ้นทุกอย่างไปได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเหนื่อยในเรื่องอะไรบอกได้เลยว่าความสำเร็จ ที่คุณทำจากเรื่องในวันนี้นะคะ มันจะเป็น ความ ยิ่งใหญ่ของคุณต่อไปในอนาคตข้างหน้านั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะช้าหรือเร็วสิ่งที่คุณทำในวันนี้ส่งผลต่ออนาคตที่ดีของคุณแน่นอนนะคะ องค์พระแม่ตาลาขาวอวยพร นะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย